สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายนิ้งหน่องแฟมิลี่นะครับ ตอนนี้ก็ ทำความสะอาดอะไรให้ลูกชายนะครับ พร้อมที่จะเข้าไปทำงานนะครับ พอดูอาการกันมาได้เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ดีนะครับ อาหารการกิน สมบูรณ์มากนะครับพลายนิ้งหน่องครับ ก็เริ่มโอเคแล้วนะครับ เริ่มโอเคแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเอามาล่ามตรงนี้ก่อนนะครับ หาวันดีๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปด้านในนะครับ นี่ก็ทำให้เขาตรงร่มนี้ก็ทำให้เขาไล่หลาย เป็นปีแล้วนะครับ เป็นปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ ที่ไม่ได้ทำงานที่ช่วงโควิดใหม่ๆเลยนะครับ ทำให้นะครับ เสานี้ก็ ต้นไม้ ล้มนะครับ ข้างคลองนะครับ ข้างคลองเราก็ ตัด แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมาแล้วก็มาทำให้พลายนิ้งหน่องนะครับ ได้อยู่เป็นร่มนะครับ การกินครับ ที่หลักที่นอนนะครับนะ ผมก็นอนกระต๊อบนะครับ นอนกระต๊อบนี้เลยนะ ทำไว้นานแล้วนะครับแต่เลี้ยงพลายนิ้งหน่อง ต๊อบนะครับ บรรยากาศก็ได้ปลูกกล้วย ปลูกหญ้า ปลูกอ้อยนะครับ ให้พลายนิ้งหน่องนะครับ รอบๆนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ รอบๆไว้นะครับ เวลาจำเป็นนะครับ เราก็ได้ ตัดให้พลายนิ้งหน่องนะครับ ตัดให้พลายนิ้งหน่องกินนะครับ ผูกไว้นะครับ ผูกไว้เป็นเชือกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เป็นเชือกเฉยๆนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ผูกไว้นะครับ ไม่ผูกก็เดินมั่วนะครับ ไปมั่วเลยนะครับ ผมหล่อมากนะครับ พลายนิ้งหน่อง สมบูรณ์ครับ ฝากติดตามช่องพลายนิ้งหน่องแฟมิลี่ด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ